ดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ รุ่นที่เราจะนำมาฝากกันจะเป็นตัวปากกาพรีเมียมของแบรนด์ Pentel นะคะ ก็สำหรับรุ่นนี้จะเป็นตัวปากกาลูกลื่นนะคะ ดีไซน์สีสันสดใสนะคะ ก็สำหรับใครที่ชื่นชอบปากกาด้ามสีแดงนะคะ ซึ่งก็น้อยแบรนด์นะคะที่จะมีทำนะคะ เพราะส่วนใหญ่ก็จะมีสี basic อย่างเช่นสีดำสีขาว สีเงินนะคะ ตัวนี้เป็น body แดงทั้งด้ามนะคะ ตัดด้วยอะไหล่สีเงินเป็นของแบรนด์ Pentel นะคะ ก็แบรนด์นี้เป็นแบรนด์สัญชาติญี่ปุ่น ตัวนี้เป็นตัวลูกลื่นนะคะ ไม่ใช่หมึกเจล เดี๋ยวถ้าเกิดเวลาที่เราเปลี่ยนหมึกนะคะ เราก็หมุนออกทางนี้ได้เลยนะคะ ด้านในก็จะเป็นตัว Pentel นะคะสำหรับน้ำหมึกเนี่ย Pentel เขาเป็น Made in ไต้หวันนะคะ ก็ตัวนี้ให้มาอยู่ที่ หมึกประมาณไซส์ 0.5 นะคะ แถมมาเป็นในด้ามสีน้ำเงิน แล้ว สำหรับ เวลาที่เราหมึกหมดเราหาซื้อนะคะ เราสามารถซื้อเป็นตัวหมึก Pentel ตัวเดิมได้ หรือว่าเราจะหาซื้อเป็นตัว Parker Artifact นะคะ Rotting นะคะ เป็นหมึกลูกลื่นนะคะของแบรนด์ที่แจ้งมานะคะ ก็สามารถใช้ด้วยกันได้เช่นเดียวกัน ตัวนี้เป็นตัว body แดงนะคะสำหรับใครที่อยากดูว่าด้ามสีแดงของ Pentel นะคะ สีแดงเป็นลักษณะไหนนะคะ ก็เป็นตามนี้เลย ที่สำคัญก็คือเพื่อเพิ่มความพรีเมียมลงไปนะคะ ที่ตัวด้ามเนี่ยเราสามารถที่จะใส่ชื่อเป็นของขวัญให้กับผู้รับได้นะคะ หรือว่าจะให้เป็นของขวัญตัวเองก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ อย่างเช่นในส่วนของทางช็อปเราก็ตรงนี้นะคะ ไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะคะ สินค้าที่จะได้ก็คือเป็นปากกาพร้อมหมึก แล้วก็มาพร้อมกล่องแบบนี้นะคะ ก็กล่องของ Pentel แล้วก็เลือกฟังก์ชันในส่วนของจะห่อของขวัญเพิ่มเติมนะคะ ก็แจ้งกับทางแอดมินได้เลยนะคะสำหรับตัวนี้นะคะก็เป็น Pentel นี้ ลักษณะการทำชื่อลงไปตรงนี้นะคะ เราเรียกว่าวิธีการเลเซอร์ เพราะฉะนั้นการเลเซอร์เนี่ยมันจะไม่กินพื้นผิวนะคะ แต่ว่าเราไม่สามารถจะเลือกสีได้ อันนี้เราไม่ได้ใส่สีลงไปนะคะ สีที่ได้เกิดขึ้นมาเนี่ยคือสีของตัวเนื้อปากกาด้านในนะคะ มันก็จะออกมาเป็นลักษณะแบบนี้ เราสามารถที่จะใส่ชื่อได้ยาวหรือว่าสั้นแล้วแต่เราดีไซน์นะคะ แล้วก็เราไม่ได้จำกัดตัวอักษรเหมือนการแกะสลัก คราวนี้พื้นที่ที่เราลงได้นะคะ ก็คือพื้นที่ตรงนี้นะคะ ก็ดูอยู่ว่าจะจัดจะเป็นชื่อแล้วก็นามสกุลยาวๆ ก็ย่อขนาดลงมาได้เช่นเดียวกัน หรือจะเป็น keyword congratulation happy birthday อะไรอย่างนี้แจ้งได้หมดเลยนะคะ ก็สำหรับใครที่ชื่นชอบปากกาด้ามแดงนะคะ ก็ตัวรุ่นนี้นะคะของ Pentel ก็ราคาไม่สูงจนเกินไปนะคะ สามารถที่จะทำเป็นของขวัญได้ อันนี้น้ำหนักของตัวด้ามนะคะ รุ่นนี้อยู่ที่ประมาณ 26.98 กรัม หรือประมาณ 27 กรัมนะคะ ก็เป็นปากกาที่มีน้ำหนัก ปานกลางนะคะ ก็ถือว่า มีน้ำหนักไม่เบาจนเกินไปค่ะ ก็สำหรับในคลิปนี้ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ